ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน p u r e Sport Equipment from Japan และก็ร้าน Sneaker Running Thailand นะครับ เราจะมารีวิวไม้ที่ทุกคนอยากได้มากนะครับ แต่ว่าก็หากันยากมากนะครับ แล้วก็เป็นไม้ของแชมป์ชายเดี่ยว All England ล่าสุดนะครับ ปี 2016 นะครับ ลินดันนั่นเองนะครับ ลินดันนะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวอะไร เราจะมารีวิวไม้ลินดันนะครับ เป็นสีแดงแล้วก็ Z-Force 2 เป็นตัว original นะครับ สีดำนะครับ ก็ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ จะแถมถุงกำมะหยี่นะครับ ถุงกำมะหยี่ของญี่ปุ่นให้นะครับ 2 ตัวนี้เป็นไม้เกรด JP นะครับผม แล้วก็เป็นไม้ limited ที่หายากมากนะครับ <laughs> ผมไปหลายรอบแล้วก็เพิ่งจะได้มาไม่กี่ไม้นะครับผม อ่ะ เราไม่พูดมากแล้วครับ มารีวิว เรารีวิวคู่กันเลยดีกว่านะครับ เอาความแตกต่างก่อนนะครับ ของสีของอะไรนะครับ อันดับแรกเลยรีวิวตรงนี้ก่อนเลยโลโก้นะครับโลโก้ตรงโค้ดนะครับโค้ด JP นะครับ JP ทั้งคู่เป็นโค้ด JP นะครับ ตัวไม้นะครับ CU นะครับ CU นี่เลย CU นะครับ ทั้งสองไม้ขึ้น N ได้ 27 ปอนด์เท่ากันนะครับ มีมาตรฐาน SG นะครับ มาตรฐาน SG นะครับ แล้วก็โฮโลแกรมของ Yonex นะฮะไล่มานะครับจนถึง นี่เลย ความยาวของก้านเท่ากันหมดนะ นี่เลย Made in Japan นะครับ Nano Prime นะฮะ สีแดงหลินดันเนี่ยเขาจะแดงแบบแดงแดงเหมือนรองเท้าเนี่ยรองเท้า Yonex Power Cushion 02 นะครับ สีแดงมันอมส้มๆหน่อยนะครับ จะไม่แดงเหมือนกับแดงสดอะไรอย่างงี้นะครับ Made in Japan นะครับ Nano Prime Nanomatic นะครับ Nanomatic เทคโนโลยีนะครับ มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลายไม้ธรรมดานะครับ ก็ตัวลินดันเนี่ยลายเขาก็จะเยอะกว่านะครับลายเขาจะเยอะกว่า ตอนนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับผม มาจนถึงตรง T-Joint นะครับ T-Joint นี่โลโก้นะครับ มาถึงตรงเฟรมนะครับ ตรงเฟรมก็จะนี่ฮะลายจะแตกต่างกันนะครับ ตรงเฟรม ถ้าลายลินตันเนี่ยนะครับ ก็จะมีตัวโลโก้ประจำตัวของเขานะครับ ตามริ้วรอยลายตามนี้นะครับ ตามเฟรมนะฮะเราจะเห็นโลโก้อย่างเงี้ยบนเสื้อเขาทั้งเสื้อทั้งรองเท้านะครับ นี่เลย ไล่มาจนถึงขอบเฟรมอีกด้านใน ขอบเฟรมด้านในตัว Limited นะครับ ตัว Lin Dan Limited เนี่ย Z-Force 2 นะครับ Limited Lin Dan ก็จะมีโลโก้ Lin Dan สีทองนะครับ นี่ สีทองไล่มานะครับ ตรงนี้ ถ้า Lin Dan เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนตรงโลโก้ ไทยวอเทคนะครับ System นะครับ จะเป็นลายดาว 5 ดวงนะครับ แล้วก็ เป็นโลโก้ LD นะครับ โลโก้นี้เราจะเห็นตรงรองเท้าตรงเสื้ออะไรเงี้ยฮะ จะเห็น นี่เลย นะครับ ไล่มาจนถึงเฟรมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลายเดียวกันนะครับ แต่เปลี่ยนแค่สีนะครับผม เปลี่ยนแค่สี นะครับ นี่ เฟรมด้านนี้ก็จะเป็น Nanomatic นะครับ แต่ Lin Dan ก็มีคำว่า Nanomatic นะ แต่ว่ามันเป็นสีเทานะครับ เรามองไม่ค่อยจะเห็นนะฮะ เดี๋ยวผมกลับหน้าไม้อย่างนี้ดีกว่า นี่เลย เนี่ยฮะ มันก็ยังเป็นโลโก้ Lin Dan อยู่นะครับ ตรงข้างเฟรมนะครับ ก็ยังเป็นลายของโลโก้ Lin Dan นะครับ ถ้าเป็นตัว original ก็จะเป็นลาย ของตัว ori ธรรมดานะครับ นี่เลย เรามาดูขอบเฟรมด้านนอกนะครับ เราจะเห็นว่าขอบเฟรมเท่ากันหมดนะ คือเราจะดูว่า เอ๊ะเหมือน Lin Dan มัน หนากว่าหรือเปล่าหนาใหญ่กว่าหรือเปล่า ไม่ใหญ่กว่าครับ ผมวัดละ มันดูที่สีนะครับ ดูสีแดงเนี่ยมันจะดู หลอกตาว่าใหญ่กว่านะครับ สีดำก็ดูเล็กกว่า เป็นปกติครับ ตัวนี้ก็เป็นตาไก่แบบแผงนะฮะ ตาไก่แบบแผงระหว่างตรงนี้ฮะ ตรงระหว่าง 10 นาฬิกากับ 2 นาฬิกานะครับ ก็จะเป็นโลโก้ตาไก่ เป็นตาไก่แบบแผง <laughs> ไม่ใช่โลโก้แบบแผง เป็นตาไก่แบบแผงนะครับ ไล่มาจนถึงขอบด้านในนะครับ นี่ก็จะเหมือนกันนะครับ ตาไก่ก็จะเหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับ เรารีวิวสีสันแล้วก็ลวดลายระหว่างตัว original กับตัว Limited Lin Dan ไปแล้วนะครับ คำถามที่พบบ่อยมากเลยนะครับ คือ ตัว Lin Dan เนี่ยก้านแข็งกว่าไหมหนักกว่าไหมนะครับ หัวหนักกว่าไหมนะฮะ เท่าที่ผมสัมผัสนะครับ เท่าที่ผมสัมผัส ด้วยตัวเองนะครับ นี่คือความแข็งของก้านนะครับ ตัว original นะครับ แล้วก็ตัวความแข็งของก้านตัว Limited นะครับ พบได้ว่าแข็งเหมือนกันครับ แข็งเท่ากันนะครับ มีความแข็งของก้านเท่ากันละนะครับ น้ำหนักหัวนะครับ น้ำหนักหัว นี่เฟรมลินดันลืมบอกไปโลโก้ LD ตรงเนี้ยลินดันตรงเนี้ยจะมีเฟรมข้างเดียวนะ อีกข้างนึงไม่มี มีแค่นี้นะครับ น้ำหนักหัวนะครับ เท่าที่ผมสัมผัสและก็เขย่าดูนะครับ หัวก็หนักเท่ากันนะครับ หัวก็หนักเท่ากัน เฟรมขนาดเท่ากัน หัวน้ำหนักเท่ากัน ก้านแข็งเหมือนกันนะครับ ต่างกันตรงไหน ต่างกันที่สีนะครับ ต่างกันที่สีนะครับ ตัว Limited เนี่ย ถ้าเป็นเกรด Japan เนี่ย เก็บไว้นานๆ ก็ยิ่งเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับผม ก็ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัว Limited ที่หายากอีกตัวหนึ่งในอนาคตแน่นอนครับผม ยิ่งเป็นโค้ด JP ด้วยเนี่ยก็นะครับ ขนาดตอนซื้อมือหนึ่งเนี่ยยังแพงแล้วนะครับ ต่อไปก็นะครับ ก็ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่นะครับผม ก็ใครสนใจนะครับ ก็ inbox กันเข้ามานะครับผม ทั้งตัว Original และก็ตัว Lin Dan Limited นะครับตัว Yonex Voltric Z-Force 2 Lin Dan นะครับ Exclusive แล้วก็ Voltric Z-Force 2 Original นะครับผม JP Code นะครับ ก็ใครสนใจก็ inbox กันเข้ามาที่ร้าน Pure Sport Equipment from Japan และก็ร้าน Sneaker and Running Thailand นะครับ วันนี้เราขอจบการรีวิวนะครับทั้ง 2 ตัวนะครับ Voltric Z-Force 2 Lin Dan แล้วก็ Z-Force 2 Original นะครับ ครับ วันนี้เราก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ